ไดมอนด์ ณรกร เอาใจแฟนเพลงต่อเนื่องส่งซิงเกิล เล่นของ RED CURSE หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว เพลง T E E D E E T A D A เรียกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนเกิดเป็นกระแส dance challenge ฮิตในโซเชียลมีเดียล่าสุด ไดมอนด์ ณรกร ส่งต่อผลงานใหม่ออกมาให้แฟนเพลงได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง กับซิงเกิลที่สองเพลง เล่นของ RED CURSE อีกหนึ่งผลงานสุดท้าทายที่จะสะท้อนให้เห็นความเป็นตัวตนของไดมอนด์ในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนกับ skill การร้องและการแรปสุดดูเดือดมากไปกว่านั้นคือการเต้นของเพลงนี้ที่เจ้าตัวถึงกับพูดว่ายากที่สุดในชีวิต ซึ่งความพิเศษของเพลงนี้คือได้ร่วมงานกับ เอ โบ ที แคท โอ โปรดิวเซอร์สายแดนมือทองและ เอ ยู ที ที เอ ศิลปินแรปเปอร์มากคุณภาพมาเป็นคนแต่งเนื้อร้องพร้อมที่จะชวนทุกคนให้คลั่งและมันไปกับเทศกาลฮาโลวีนนี้ ซึ่งไดมอนด์ ณรกร ได้เผยความรู้สึกว่า ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ผมภูมิใจมากๆ เพลง เล่นของ เป็นแนวดนตรี T-pop ที่สนุกสนาน ผสมผสานทั้งดนตรีไทยและดนตรีฮิปฮอปสากลมีจังหวะสนุกชวนเต้นและมีแรปอันดุเดือดมากๆครับ และตัวผมเองก็มีโอกาสร่วมแต่งเนื้อแรปบางส่วนอีกด้วย challenge ตัวเองมากๆ ซึ่งคอนเซปต์ของเพลงนี้คือการที่เราไปจีบคนหนึ่งเล่นๆไม่ได้คิดจะจริงจังแต่ดันไปตกหลุมรักเขาเอาซะเอง ก็เปรียบเสมือนการเล่นของใส่เขาแล้วเราโดนของที่เล่นกลับใส่ตัวครับ หัวเราะ ต้องบอกว่าเพลงนี้ทำการบ้านหนักมากครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเต้นซึ่งใน เอ็ม วี จะได้เห็น performance การเต้นสุดเดือดของผมเรียกว่ายากที่สุดตั้งแต่เต้นมาเลยครับ อยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจกับอีกหนึ่งผลงานของผม ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันและฝากทุกคนไปลองเต้นตามกันได้นะครับ และหวังว่าเราคงมีโอกาสได้เต้นร่วมกันนะครับ ไดมอนด์ ณรกร นิชกุลธนโชติหนุ่มทะเลนน้องเล็กแห่งวง แอล เอ แซด หนึ่ง ที่พกพาความขี้เล่นเป็นตัวเองมาขโมยใจแฟนๆพร้อมสำเนียงเอกลักษณ์ความสามารถการร้องประจักษ์แบบเต็มตา และยังสร้างความประทับใจให้ได้ติดตามกันอย่างตลอดตลอด ดามอนเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดราชบุรี ดามอนเริ่มสนใจการร้องเพลงตั้งแต่ยังเด็ก เนื่องจากคนในครอบครัวรักในเสียงดนตรี ร่วมด้วยเขานั้นได้ถูกเลือกจากคุณครูให้ขึ้นเวทีในกิจกรรม และได้รับเสียงเชียร์อย่างหนาแน่นนั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากที่จะพัฒนาตัวเอง และมุ่งทำตามความฝันในการเป็นศิลปิน เส้นทางวงการเพลงของเขาได้เริ่มให้แฟนๆ เห็นหน้าค่าตากันในการประกวดเดอะสตาร์ไอดอลแต่ยังไม่สามารถติดหนึ่งในแปดคนได้แต่เขานั้นได้เดินตาม ความฝัน และปรากฏตัวเป็นผู้เข้าประกวดอีกครั้งในรายการลัดไอคอนพร้อมโชว์ศักยภาพในทุกด้านของรอบการแข่งขัน ไม่ว่าจะร้องหรือเต้น โดดเด่นมากทีเดียวอีกทั้งเสียงของเขายังมีความเป็นเอกลักษณ์ทำให้ได้รับการโหวตอยู่ในอันดับที่สามและเดบิวต์เป็นสมาชิกวง แอล เอ แซด หนึ่ง ได้สำเร็จ